ครับ ก็กดสจรีวิวนะครับ อันนี้ก็อยู่กับชุด โครงปืนนะครับ ครบๆนะ เอาไปยิงได้เลย หมายถึงว่าเอาไปแล้วไปใส่สไลด์ก็ยิงได้เลยนะครับสำหรับใครที่ กำลัง หาอะไรอยู่ก็ดูตัวนี้ไว้ได้ครับ ไม่มีแตกหักนะ เป็นมือสองนะครับ ชุดในครบๆนะ ลั่นเพียๆทุกดอกนะครับ <coughs> ขึ้น ค้าง ได้นะค้างนกได้นะ นะครับ ก็ไปใส่สไลด์ ถ้ามีสไลด์แล้วก็ นั่นนะเหมาะกับการซื้อไปใส่สไลด์นะครับ ก็เอาสไลด์มาใส่แบบนี้ นี่นะอ๋อลืม ก็เพียได้เลย นะครับ ประมาณนี้